14 ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกล วันนี้ใจหายใจคว่ำกัน เมื่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญลงมติด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์9-0 ว่าการเสนอแก้ไขกฎหมายและการหาเสียงเพื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เข้าข่ายขัดกับรัฐธรรมนูญเซาะกร่อนบ่อนทำลายครับ
ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าก้าวไกลล้มล้างการปกครองนะเซาะกร่อนบ่อนทำลายนะเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง
ครับ
หลังจากเสนอแก้มาตรา 112 เข้าข่ายลดทอนการคุ้มครองสถาบัน
ครับ
เจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลาย นะ
การปกครองอาจนำไปสู่การล้มล้างการปกครอง
และสั่งให้เลิกการกระทำโดยทันทีก็มี2อย่างครับ 1. เข้าข่ายเซาะกร่อนบ่อนทำลายล้มล้างการปกครองคำสั่งคือให้หยุดการกระทำ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง 9 ท่านมีมติเป็นเอกฉันท์และลงรายละเอียดในเนื้อหาการแก้ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่แยกสถาบันกษัตริย์ออกจากชาติและส่งผลให้ อันอาจจะนำไปสู่รูปแบบการปกครองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง 9 ท่านวันนี้ มี 4 ท่าน ที่อ่านคำวินิจฉัยผมไล่เลียงให้เห็นท่านแรก
ท่านแรกเลยต้อง
ท่านปัญญา
ท่านปัญญาก่อน
นะครับปัญญาอุชาชน
ที่อ่านนะ
เนี่ย
ท่านที่สอง
ท่านปัญญาท่านที่สอง ท่านจิรนิติหาวานนท์
ทีละนี้นี่ ครับ
ท่านต่อมาท่านอุดมรัฐอมฤตและสุดท้าย
อุดม กับ
ที่อ่านคำวินิจฉัยคือท่านนครินทร์เมฆไตรรัตน์ครับ
วันนี้ใช้ทั้ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ4ท่านในการอ่าน
กฎหมายรัฐศาสตร์
ครับ ครับ
ครบ ชุดเลยครับปกครอง
เพราะฉะนั้น ไปดูคำวินิจฉัยหลักการและเหตุผลทำไมถึงบอกให้หยุดและห้ามกระทำต่อไป ในอนาคตครับ
ทำใดๆทั้งการส่งเสริมหรือทำลายให้สถาบันพระมหากษัตริย์สูญเสียสถานะที่จะต้องอยู่เหนือการเมืองหรือดำรงความเป็นกลางทางการเมือง ย่อมเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายเป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลงเข้าลักษณะเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
การดำเนินการรณรงค์ให้มีการยกเลิกหรือการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาของผู้ถูกร้องทั้งสองมีลักษณะดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องอาศัยเหตุผลดังกล่าวจึงวินิจฉัยว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1และสั่งการให้ผู้ถูกร้องทั้งสองเลิกการกระทำเลิกการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น เพื่อให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112
เซาะกร่อนบ่อนทำลายเนี่ยเราได้ยินคำนี้ชัดๆเนี่ย
ครับ
เมื่อตอนคดีของไทย
คดีไทยรักษาชาติ
รักษาชาติก็ใช้คำนี้นะ
ครับและมาคดีที่มีการยื่น10ข้อเรียกร้องที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ
เซาะกร่อนบ่อนทำลาย ครับ
คดีนี้เป็นคดีประวัติศาสตร์ครับ เป็นคดีประวัติศาสตร์ว่าพรรคการเมืองเสนอเพื่อแก้ไขกฎหมาย และพรรคการเมืองเดินหน้าหาเสียง ที่จะแก้ไขกฎหมายนี้แต่เนื้อหาสาระของการแก้ไขกฎหมาย
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว บอกว่าการกระทำดังกล่าวนั้นน่ะ
ครับ
มันเป็นเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง ในคำวินิจฉัยนั้น
นี่
ลงลึกเข้าไปอีกว่า
ที่น่าสนใจอะพี่โอ
การเดินหน้าหาเสียงและแนวทางการแก้ไขนั้น
ครับ
มีเจตนามุ่งหมายแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ กับชาติไทยออกจากกันอย่างมีนัยยะสำคัญ
อันนี้คืออีก wording หนึ่งนอกจากเรื่องของเซาะกร่อนบ่อนทำลายล้มล้างการปกครองแล้วเนื้อในของคำวินิจฉัยมีคำนี้
ใช่ ทำไมศาลวินิจฉัยอย่างนั้นครับ
มาดูในรายละเอียดอันแรกเลยพี่โอ
ศาลรัฐธรรมนูญดูในรายละเอียดของเนื้อหา
ครับ
ที่พรรคก้าวไกลเสนอต่อรัฐสภาและ รองประธานศาลรองประธานรัฐสภาคุณสุชาติตันเจริญ ไม่บรรจุ ร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา 112 นั้นมีเจตนามุ่งหมายแยกสถาบันพระมหากษัตริย์กับชาติไทยออกจากกันอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งที่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไว้ก่อนแล้ว การกระทำความผิดรุนแรงกระทบกับความมั่นคงครับ
ไอ้นั่นคือการเสนอร่าง กฎหมายต่อสภาผ่านขั้นตอนนิติบัญญัตินะ
ครับ
และในการหาเสียงเลือกตั้งของพรรคก้าวไกลนะฮะ และยังปรากฏในเว็บไซต์ถือได้ว่าคุณพิธาและพรรคก้าวไกล เป็นพฤติการแสดงออกในการลดทอนคุ้มครองสถาบันโดยอาศัยการร่างกฎหมายเสนอสภาเป็นพฤติการซ่อนเร้นนี่คำนี้พูดถึงกันเยอะ
ครับ
ตอนก้าวไกลแถลงก็มีคำว่าซ่อนเร้นด้วยตั้งคำถามหากประชาชนไม่รู้เจตนาแท้จริงอาจหลงตามพรรคที่เสนอร่างกฎหมายก็คือเสนอร่างกฎหมายเสร็จก็ยังมาโพสต์นะผ่านเว็บไซต์ข้อความ
ครับ ข้อความ ต่อมาศาลบอกว่าการแก้ไขกฎหมายประมวลอาญามาตรา 112 นั้นเป็นการดึงสถาบันมาไว้ในนโยบายหาเสียง
ครับ
ย่อมทำให้เกิด การเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชน มีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
นี่ไงครับ
โอ้
นี่ครับหลักๆครับมีอยู่3เรื่องนี้ครับ
อึ้งเลย
มาดูข้อเท็จจริงอันนี้เมื่อกี้บอกแล้วว่าเนื้อหาเป็นอะไรบ้างในข้อเท็จจริงน่ะศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ยก 3-4 เหตุการณ์นะฮะ
ครับ
เหตุการณ์แรกคือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 64 ตอนนั้นจำได้ไหมผู้ร้องก็คุณพิธาและก็ สมาชิกสสก้าวไกลลงชื่อกัน 44 ท่านเนี่ย
ครับ
นะได้ยื่นเสนอแก้ไขกฎหมายม.112 เจตนาตอนนั้น
ต่อมาระหว่างการหาเสียงการเลือกตั้ง
นี่ ครับ
ผู้ถูกร้องเสนอให้แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา112ครับ
จริงๆนะนอกจากวันที่ 10 แล้วศาลจะบอกวันที่ 25 มีนาเนี่ยคุณพิธายังไปโพสต์ใน
ที่
Facebook ต่อ
ใช่
อันนี้หาเสียงอันที่ 3
มีพฤติการเข้าร่วมการชุมนุมเกี่ยวกับการยกเลิกมาตรา112ในทุกๆครั้ง
ชุมนุม นะวันที่ 10 ยื่นเสนอแก้ไขเป็นร่างกฎหมายหาเสียงเวลาเขาชุมนุมก็เข้าร่วมด้วย
ครับ
อันที่ 4 ข้อเท็จจริง
ต่อมามีการแสดงความคิดเห็น ให้มีการแก้ไขและยกเลิก
ครับ
ผ่านการแสดงความเห็นทางการเมืองทุกครั้งครับ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญยกข้อเท็จจริงออกมา <coughs> คำวินิจฉัย
คำวินิจฉัยที่คิดว่าวางมาตรฐานที่พึงตระหนักทุกคนทุกพรรคการเมืองทุกเกี่ยวข้องต้องพึงตระหนัก
พระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมือง
ครับ
และดำรงความเป็นกลางทางการเมือง
ครับ
การกระทำใดที่ถือเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายถือเป็นการล้มล้างการปกครอง อีกทั้งการแสดงสิทธิเสรีภาพต้องไม่ละเมิดบุคคลอื่นด้วย และต้องไม่กระทบต่อชาติความสงบเรียบร้อยและบุคคลอื่นครับ
แต่ผู้ถูกร้องทั้งสองมีการแสดงออกซ่อนเร้นโดยใช้มาตรา 112 และมีการรณรงค์มาอย่างต่อเนื่องและมีกระบวนการทั้งการชุมนุมการยื่นต่อสภาและใช้เป็นนโยบายหาเสียงจึงไม่ไกลเกินเหตุที่จะล้มล้างการปกครองอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา 49 วรรคหนึ่งของนี่
นี่
วินิจฉัยเลยให้หยุดการกระทำ
จึงวินิจฉัยว่าการแสดงสิทธิดังกล่าว เป็นการล้มล้างการปกครองและสั่งให้ผู้ถูกร้องทั้งสองคือนายพิธาและพรรคก้าวไกล
ครับ
เลิกการพูดการเขียนการพิมพ์และไม่ให้มีการแก้ไขมาตรา 112 ในอนาคต โดยชอบ
ครับแต่ก่อนหน้านี้นะฮะเหตุผลของก้าวไกลทั้งเรื่องการเสนอแก้ไขมาตรา 112 หรือว่าการหาเสียงหรือการแสดงความคิดเห็นหรือว่าตอนไปเป็นพยานนะ
ครับ
ปากคำต่างๆให้ปากคำเนี่ยมีอยู่2แก่น2เหตุผลหลักๆทำไมเขาถึงพูดเรื่องนี้ทำไมถึงหาเสียงเรื่องนี้ทำไมถึงเสนอแก้ไขเรื่องนี้อันแรกเลยต้องการสร้างความสมดุล
ครับ
ระหว่างการคุ้มครองประมุขของรัฐกับการคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชน เขาพยายามบอกว่าตอนนี้
นี่เขายืนยันว่าสมดุล
ไม่ถ้าแก้เนี่ยสมดุลถ้าปัจจุบันไม่สมดุลที่ทำเพื่อความสมดุลนะไม่ได้ต้องการที่จะบั่นทอนอะไรแล้วแต่อันที่สองปรับการลงโทษในฐานความผิดนี้ให้ได้สัดส่วนกับพฤติการการกระทำผิด
ครับ
เพราะบอกบางเรื่องเนี่ยเรื่องของรุนแรงไป
ค่ะจะสมเหตุสมผลหรือไม่โดยใช้ดุลยพินิจ
นี่คือ อันนี้เหตุผลของ
นี่คือคำชี้แจงของก้าวไกล วันนี้ หลังจาก ศาล
ครับ
วินิจฉัยพรรคก้าวไกลประชุมร่วมกัน
โอ้
คุณธนาธรก็เข้าไปประชุมด้วย
ประชุมร่วมกันในชุดใหญ่เลยนะ
ชุดใหญ่ครับ
ศาลเริ่มอ่านตอนบ่าย 2ใช่ไหมแล้วเสร็จตอนสักบ่าย 3กว่าๆไหมพี่โอ
ครับ
แล้วก็ตอน 4ตอนแรกทางก้าวไกลนัดจะแถลงข่าว4 โมงแต่ขอเลื่อนประมาณสัก4 โมง
เสร็จ
15แล้วก็คุณชัยธวัฒน์คุณพิธาแล้วก็สมาชิกก้าวไกล ออกมาแถลงหลังจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์9-0 ครับ